สวัสดีครับวันนี้จะมาสอนการสร้าง key firebase นะครับ โดยวันนี้เราจะเลือกเป็นอ่า location Bangkok นะครับ อัปเดตใหม่แล้วนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนจะไม่มี Bangkok นะครับ เราจะต้องไปเลือก Singapore นะครับทำให้การส่งข้อมูลของเราก็ยังช้านะครับ แต่อันนี้เป็น Bangkok ก็คือจะไวขึ้นนะครับอ่ะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกก็มาที่ Firebase นะครับผม อ่าคลิกเข้าไปนะครับทำการลงชื่อด้วยบัญชี Gmail ของเรานะครับ จะพาทีละขั้นตอนเลยนะครับ จากนั้นมาเลือกที่คำว่า go to console นะครับผม go to console เมื่อมาหน้านี้แล้ว ถ้าคนยังไม่เคยสร้างก็มาเลือกตรงนี้นะครับ create a new Firebase project นะครับผม ผมจะตั้งว่า test นะครับ ชื่ออันนี้โปรเจกต์อยู่ที่เราตั้งนะครับ test แล้ว continue จากนั้นหน้านี้ ส่งข้อมูลไปหา Google ให้ช่วยปรับปรุงไหมนะครับ ก็เลือกตัวนี้นะครับ continue ต่อนะครับผม นะครับ Google นะ continue ตรงนี้ถ้าคนยังไม่เคยเข้าครั้งแรก จะต้องเลือกเป็น Thailand แล้วก็ติ๊กถูก อันนี้ผมเคยเข้าแล้วนะครับ ก็จะเลือกเป็นตัว default account Firebase นะครับผม กด create project นะครับ ทีละขั้นเลยนะครับ เผื่อใครอยากลองทำตามนะครับ หาค่า key Firebase เพื่อนำไปใช้กับเว็บแอปนะครับ ตัวนี้ก็ไวขึ้นนะครับ ไวกว่า ชีตนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งกับตัว App Script ด้วยนะครับผม แค่เอา key ไปใส่ จากนั้นนะครับ กดคำว่า continue นะครับผม continue continue เสร็จจะได้หน้านี้นะครับ ให้กดบวก add app นะครับ add ตัว web app นะครับ นี่นะครับทำการเลือกเว็บนะครับ เว็บ ตั้งชื่อนะครับ เช่นสมมติผมจะทำเกมผมก็พิมพ์ว่าเกมนะครับ กด register app นะครับ ลงทะเบียน อันนี้เพื่อให้เป็นสร้างเว็บแอปได้นะครับ เชื่อมอยู่ที่เราตั้งชื่อนะครับ นี่นะครับ นี้สำคัญเลยนะครับ คีย์ที่เราจะไปใช้นะครับ ก็คือ ให้ copy ตั้งแต่ตรงนี้ถึงตรงนี้นะครับ นี่นะครับ continue firebase config ถึง semicolon ครับ copy นะครับ เอาไว้ใช้นะครับ ก็ อาจจะ copy ใส่ notepad หรืออะไรก่อนก็ได้นะครับ หรือถ้ายังไม่ copy เดี๋ยวผมบอกนะครับ ว่ามาเอาอยัางไงสมมติก็ไปที่ continue to console นะครับ นี่ประมาณนี้ นี่ก็เว็บแอปเกมก็มาแล้วนะครับ จากนั้นมาที่ build นะครับ ที่ build นะครับ build ที่แปลว่าสร้างนะครับ มาที่ firestore database นะครับผม firestore database จากนั้นนะครับ ให้เลือกคำว่า create database นะครับ พอถึงอันนี้นะครับ จะมีสองอันก็คือให้เลือกอันนี้นะครับ Standard Editor นะครับ กด next นะครับ Standard Edition อ่า ตรงนี้นะครับสำคัญนะครับ location เมื่อก่อนมันไม่มี Bangkok นะครับ แต่ตอนนี้ครับ สังเกตไหมครับ นี่ครับ Bangkok นะครับ Southeast Asia เลือก Bangkok ถ้าเมื่อก่อนเป็น Singapore นะครับ ตอนนี้ให้เลือกเป็น Bangkok นะครับ เพื่อจะได้ทำงานไวขึ้นนะครับ Bangkok นี่นะครับ เห็นไหมครับ Bangkok นะครับ อ่า กด next นะครับผม พอมาถึงหน้านี้แล้ว อ่า เดี๋ยวเราต้องมาปรับแก้นะครับ แต่ไปก่อนนะครับ Start Product กด Create นะครับ ทำการรอนะครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับ มาที่คำว่า อ่า รูกดนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องปรับนะครับ ให้มันอ่านเขียนได้นะครับ นี่นะครับ รูกด เปลี่ยนจาก false เป็น true นะครับ แล้วก็กด publish นะครับ ผมก็เลือก true นี่นะครับ semicolon ห้ามลบนะครับ ตัวนี้นะครับ จะต้องอยู่นะครับ กด publish นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้เอาแบบง่ายๆนะครับ เขาก็จะแจ้งเราเห็นไหมครับว่า มีความอันตรายให้ระวังนะครับผม อันนี้เราเอาแบบง่ายๆก่อนนะครับ ปึ๊บนะ ถ้ากับว่าบันทึกข้อมูลได้แล้ว ต่อมาอ่ะ จะมาสอนตั้ง authen ด้วยนะครับ อ่ะ authen นะครับผม authen นี้แบบสำหรับเราทดลองกันนะครับ มาที่ get start นะครับ get start ทีนี้นะครับให้เลือกตรงนี้นะครับ native provider อ่ะสำหรับคนที่เรียนคนที่ทดลองนะครับเอาตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งมายุ่งตรงนี้นะครับเผื่อมันตั้งค่าอะไรยากนะครับอ่ะตรงนี้นะครับ email password อ่าจากนั้นนะครับ เขาบอกว่าอีเมลเนี่ย จะต้องทำการ enable ตอนนี้ปิดอยู่อ่ะแล้วก็ enable enable นะครับ กดเปิด จากนั้นกด save นะครับผม เปิด save อ่า เปิด save เสร็จอ่าเรายังไม่เลือกผู้ให้บริการเลยนะครับ เอาพื้นฐานนะครับ มาที่ตรงนี้ user อ่าทำการ add user อ่าเราตั้งไปนะครับ เช่น admin at email com อ่ะ password ผมเอาเป็นหนึ่งถึงหกหมดนะครับ อันนี้เราลองแบบง่ายๆนะครับ ทดลองแต่ตั้งจริงง่ายแบบนี้ไม่ได้นะครับ กด add user นะครับผมเรียบร้อยนะครับ ตัว authen นะครับ แบบ native ธรรมดา ทีนี้สมมติจะไปเอา key firebase ไม่เซฟไว้ นี่นะครับ ตรง Project Overview นะครับ รูปฟันเฟือง Project Setting นะครับผม ให้เลื่อนนะครับ มา Copy อันนี้เห็นไหมครับที่ผมบอกเมื่อกี้อ่าเอาไปใช้นะครับ กับตัวเว็บแอปไม่ว่าเป็น Canva Code หรือ หรือว่าตัวอื่นๆนะครับที่เชื่อมนะครับ ก็คือใช้ Firebase เป็นฐานข้อมูลนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการหา key Firebase แล้วก็ตั้งค่าอะไรต่างๆ เบื้องต้นนะครับ ก็มาลองสร้างกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ